สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง ยุคกลาง บล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ เป็น พระที่ มีความเก่า ความเป็นธรรมชาติ ที่ ดูแล้ว เป็นพระที่ทันยุค ในสมัยเจ้าประคุณสมเด็จ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาจึงได้นำ ท่านออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นานแล้วนะครับองค์นี้ ไม่ได้นำออกมาให้กับ เพื่อนๆได้ รับชมบารมี เนื่องจากว่าเป็นองค์ประจำกายนะครับ เป็นองค์ประจำกาย วันนี้ก็เลย นำท่านออกมา ประพรมน้ำอบน้ำหอมก็เลย นำท่านออกมา โชว์ เรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เป็นพระในยุคกลางนะครับยุคกลางก็ คือถ้าแบ่งเป็นยุคตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกก็ถ้าเป็นยุคต้นนะยุคต้นยุคโบราณยุคชาวบ้านก็ 2,350 ถึง 2,390 นี่คือยุคต้นยุคกลาง 2,391 ถึง 2,408 นี่คือยุคกลางยุคปลาย 2,409 ถึง 2,415 นี่คือยุคปลายนะครับ แบ่งเป็นช่วงแบ่งเป็นยุคแต่ละยุคก็แบ่งเป็นช่วงอีกนะครับ อย่างถ้าเป็นยุคต้นก็เป็นช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายถ้าเป็นยุคกลางก็ช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายถ้าเป็นยุคปลายก็ช่วงต้นช่วงกลางยุคปลายนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ ว่าตาม ตำรานะครับ เราอ้างอิงตำรานะครับ มีหลักวิชาการรองรับ อ้างอิงเหตุผลที่ เห็นเชิงประจักษ์ได้นะครับ อย่างองค์นี้เป็นยุคกลาง อันที่จริงเพื่อนๆครับน้ำมันตังอิ้วนี่มีมาตั้งแต่ ลพบุรีอยุธยารัตนโกสินทร์ตอนต้นมีแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าน้ำมันตังอิ้วมาในยุคปลาย เจ้าพระคุณ สมเด็จเนี่ยท่านได้รับคำปรึกษาแนะนำจากท่านหลวงวิจารณ์ ให้นำน้ำมันตังอิ้วมาเป็นส่วนผสมหล่อหลอม เพื่อที่จะไม่ให้พระแตกหักชำรุดได้ง่ายต้องผสมน้ำมันตังอิ้วท่านว่าอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าไม่มีที่ จะเรียกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ยุคแรกๆก็ยางจิกนะยางจิกยางรังยางนายางโมกป่ายางชันเรือ น้ำมันตังอิ้วผสมมากผสมน้อยก็แตกต่างกันไป ครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็บอกว่าน้ำมันตังอิ้วไม่มีเลยนะเพื่อนๆไม่มีเลยนะ คนนี้หักมุมเลยนะ ท่านเป็นเรียกโอเป็นนายกสมาคมพระ เครื่องระดับต้นๆนะ ถ้ากล่าวมาเนี่ยอายุท่านก็70แล้วนะ ทุกคนต้องรู้จักท่านท่านเปิดคอร์สสอนโอ้โหเสียครั้งเดียวเรียนตลอดชีวิตเลยนะ เสียครั้งเดียวเสียเงินเรียนกับท่านเสียครั้งเดียว เรียนตลอดชีวิตนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็เป็นลูกศิษย์ท่านเคยเรียนกับท่านนะครับ ว่างวันไหนท่านอยู่บ้านวันไหนท่านสะดวกโทรหาท่านปรึกษาท่านไปพบท่านที่ ออฟฟิศท่านก็ได้นะ ท่านบอกเลยนะ น้ำมันตังอิ้วเนี่ย ไม่มีในการผสม มวลสารสมเด็จวัดระฆัง ท่านว่าขนาดนั้นเลยนะ เนื้อกล้วยป่าเนื้อกล้วยหอม เนื้อกล้วยป่าเนื้อกล้วยหอมยางกล้วยป่ายางกล้วยหอมยางกล้วยทุกชนิดเนื้อกล้วย เนื้อข้าวสุก เนื้อแป้งข้าวสุกเนี่ย มีจริงพระแน่นหนึกนุ่มแกร่งนี่ก็มาจากยางกล้วยท่านว่าอย่างนั้นนะ ก็มีเหตุผลนะเพื่อนๆ <laughs> มีเหตุผลนะเห็นไหมเพื่อนๆ ท่านบอกขนาดนะยาง น้ำมันตังอิ้วนี่ไม่มีในพระสมเด็จหรอก พ่อใหญ่มหาฟังไว้นี่อึ้งไปเลยนะ แต่ก็นั้นเราไปเราปรึกษาเราพบท่านก็ ด้วยความเลื่อมใสเราไม่ได้หวังไปที่จะไป โต้ตอบหรือไป โต้เถียงนะ เราอยากฟังเราอยากศึกษาเราอยากสัมผัสองค์ความรู้กับท่านแล้วก็ตั้งใจฟัง แบบนั้นนะ อย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อพระนี่แหละคือยางโมกป่า ยางชันเรือ ยางจิกยางรังเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ พระยามหาคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ เรียกว่าหลังหวีเสนียดนะ พระยามหามักจะเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้หลังหวีเสนียดเนี่ยฟังมันแปลกๆอะหวีเสนียด <laughs> ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับแต่ว่าพระยามหาก็ เรียกว่าหลังเสี้ยนไม้เนี่ย มีหลักฐานหลังเสี้ยนไม้หลังกระดานหลังล่องหมาก ก็จะอีกอย่างนะครับแต่ว่าลักษณะอย่างนี้ข้อมูลหลังเสี้ยนไม้นี่เสี้ยนไม้อะ อย่างนี้เลยนะพระยามหามัก อยากจะเรียก เช่นนั้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูกล้องแบบใกล้ๆกันนะฟังเรื่องราวอย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆนี่แหละเราฟังดูแล้วก็ศึกษา พอ เราเห็นพระเราก็พิจารณาเหตุผล นะ เรายิ่งศึกษาเรายิ่ง ได้พบ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกเล่าแต่ละท่านนี่ก็แปลกๆนะเพื่อนๆ บางท่านถึงกับหลวงวิจารไม่มีจริง หลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารไม่มีจริงหลวงอุปโลกท่านก็ว่าอย่างนั้น หนักไปอีกก็น้ำมันตังอิวไม่มีมีอย่างอื่นแทนนะ ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่ายางชันเรือ น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งน้ำตาล ท่านมาไปอย่างนั้นนะครับ เราก็ฟัง คล้ายกับเม็ดหยกนะเพื่อนๆคล้ายกับเม็ดหยก เนี่ยดูพระพักตร์สิครับ อันนี้เหมือนกับเป็นยางโมกป่านะเพื่อนๆเนี่ยยางโมกป่า แล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นฟองเต้าหู้นะ ขึ้นเต็ม ในองค์พระเลยนะ ผลึกแข็งมากนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับแต่ละจุด ขึ้นลงตกผลึกแข็งเลยทีเดียว ซอกรักแร้ก็สูงนะทางด้านขวามือเราสร้างพระนี่สูงขึ้นเห็นไหมครับ เราเห็นเหมือนกับเป็นคราบยางโมกป่า ติดในองค์พระเนี่ย เม็ดเรียกว่า เม็ดเหล็กไหลไฟดำติดอยู่ในองค์พระเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ ยางโมกป่า ติดในองค์พระเลยนะครับ เรามาดู ด้านหลังนะครับด้านหลัง ดูลายเส้นนี่ไหมครับ ลายเส้นแต่ละเส้นนี่ ลายเส้นแต่ละเส้นนี่ขยุกขยิกเนี่ย ขยุกขยิกขแยกขยน หดขึ้นเหี่ยวขึ้นยุบตัวลงพองตัวขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับ เราดูนะครับเนี่ย ความงดงาม ความงดงามความงาม ของท่านแต่ละจุดแต่ละตัวนี่ งามจริงๆนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับดูปูนเปลือกหอยนี่ครับเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เม็ดแดงนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ เนี่ยคล้ายกับเม็ดหยกนะ คล้ายกับเม็ดหยกติดอยู่ในเนื้อพระเนี่ย ปูนเปลือกหอยนะครับ ดูคราบน้ำมันตั้งอิ้ว สวยงามในแต่ละจุดแต่ละด้านนะ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ร่องรอยของการเกิด เม็ดเทาติดอยู่ในองค์พระเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ปูนเปลือกหอย ดูสิครับ ดูคราบ เนี่ยคล้ายๆกับ ยางจิกยางหลังยางนายางมกป่าเคลือบอยู่ ปูนเปลือกหอยเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเห็นไหมครับ ยิ่งดูยิ่งซึ้งในเม็ดเทาก้อนกรวดก้อนเทาเพื่อนๆดูสิครับ อย่างนี้หาดูหาชมยาก หาดูหาชมลำบากอย่างนี้นะครับ เราดูด้านหลังนะครับ เราดู เป็นลักษณะเหมือนเม็ดหยกนะ เนี่ยก้อนปูนเปลือกหอยนะเพื่อนๆชัดเจนเนี่ยเกิดขึ้นในองค์พระเพื่อนๆดูสิครับ เป็นร่องเป็นหลุมเป็นบ่อ เห็นไหมครับนี่สวยงามเลยทีเดียว เราดูด้านข้างท่านบ้างนะครับ ด้านข้างเป็นยังไง เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ คล้ายกับเม็ดหยกนะครับเนี่ย คล้ายกับเม็ดหยก ติดอยู่ในเนื้อพระเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย งาม อ่อนช้อย เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแต่ละเม็ด งดงาม เพื่อนๆดูเนี่ยครับในหลุมในบ่อนะครับ ในหลุมในบ่อ เกิดขึ้นเกลอะกระเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย พระแท้ครับ พระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พระยามหาช่อง ส่องพระบ้านนะครับ ขอบคุณครับ